สวัสดีครับเพื่อนช่างครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสมา พาเพื่อนมา พันฟินคอยล์ครับเนี่ย ฟินคอยล์ ของกบนะฮะ กบรุ่นเก่าๆ ก็ ตัวกบฮะ ประมาณนี้ครับเขาบอกว่ายี่ห้อ ดีๆยี่ห้อหนึ่งฮะแต่เป็นของเก่าเก่ามากเลยครับ คงจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยครับ ครับพอเราลื้อลวดออกมาแล้วนะฮะเราก็มานับ เพื่อนช่างบางคนที่เขารู้แล้วหรือท่านอาจารย์อื่นๆที่ มีความรู้และมีความชำนาญแล้วก็คงไม่ว่ากันนะครับก็คือนี่ก็คือเป็นวิธีที่ นำเสนอแบ่งปัน ให้กับเพื่อนช่าง หรือผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ครับ นี่เป็นการพันฟินคอยล์ ต่างๆนะฮะแต่วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือ พันฟินคอยล์กบครับ ครับพอเราลื้อออกมาแล้วนะฮะ เนี่ยฮะลื้อออกแล้ว วิธีสิ่งที่ทำต่อไปก็คือ เรานับครับวิธีนับ ที่ดี เพื่อนช่างหรือท่านอาจารย์อื่นๆก็คงมีวิธีที่ดีกว่า อยู่แล้วนะฮะแต่วิธีที่ผมใช้ก็คือวิธีนี้ครับ นับแบบ ทีละ10เส้นครับคือการนับ ทีละสองเส้นครับ นับกลุ่มละ10เส้นครับ แล้วก็นับอย่างนี้1 2ต้องดูชัดๆก่อนนะ3 4 5อย่างเงี้ยเนี่ย นับทีละ2เส้นกลุ่มละ10เส้นจะนับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเนี่ย นับจนครบหมดเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเราจำตัวนี้ครับที่หัวขั้วเขาต่อนี่ฮะ เวลาเขาต่อนี่เขาต่อยังไงดูว่า ต้น เขาต่อกับอะไร ปลาย ที่เขาไปต่อกับสวิตช์เนี่ย ต่อไฟเข้ามาเนี่ยเขาต่อกันยังไงครับ ผมก็ได้ทำการบ้านไปแล้วครับก็คือ ที่ต่อฐานนี่ครับต้น เป็นต้นของขดลวดครับ มาต่อกับ หัวแปลงถ่านนะฮะ เนี่ยฮะ เราจำไว้เลยว่าอยู่ด้านใน ด้านในนี่มันถ้าหันมาอย่างนี้ก็ ต้นของด้านในนี่หันเข้าหาตัวเราครับ ส่วนปลายนี่เขาก็จะไปต่อกับเนี้ย เนี่ยฮะ ต่อกับไฟที่ผ่านสวิตช์มาหรือต่ออีกเส้นหนึ่งก็ต่อตรงจาก ไฟมาเลยนี่ฮะเราก็ทำการบ้านไว้ อย่างนี้ครับ วิธีทำแบบทีนี้สูตรของผมวิธีของผมนะฮะ เพื่อนช่างหรืออาจารย์ท่านอื่นๆท่านก็มีวิธีของท่าน ลืมไปวิธีหาเบอร์ลวดครับ เราได้ลวดมาแล้วแต่เราไม่รู้ว่า มองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่แน่ใจ เราก็เอาลวดผมวัดครับ กับที่วัดลวดแต่ชื่อจริงๆมันไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะฮะแต่ผมเรียกอย่างที่ผมเข้าใจก็คือ ที่วัดลวดนะฮะก็โดยประมาณนะครับ ก็คือ เบอร์นี้ไม่ทราบว่าเพื่อนช่างเห็นเปล่า เบอร์นี้23ก็หลวมฮะ24ก็หลวม25ก็ยังหลวมอยู่ ส่วน26นี้น่าจะพอดีนะฮะ26แต่เส้นของเขาเทียบแล้ว เทียบกับเบอร์23นี้ของเขาเล็กกว่า23นิดนึง แต่ถ้าเทียบกับ24แล้ว ก็เล็กกว่าเขาอีก24นี่เล็กกว่าเส้นนี้นะฮะ เมื่อดูด้วยตาเปล่าแล้ว แต่มาวัดแล้วมันจะเป็นเบอร์26เราเอาเบอร์25มาเทียบนี่เวลาเรากดลงไปเนี่ย มันจะหลวมนะฮะเราก็เลยใส่เบอร์24นะครับ สำหรับผู้มีประสบการณ์อยู่แล้วเขาคง รู้จักนะครับแต่ผมก็นานๆได้พันที วันนี้ มีงานชิ้นนี้เข้ามาก็เลยอยากมานำเสนอให้เพื่อนช่าง พอได้ ไปต่อยอดเพื่อจะ เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ และวิธีหา ขดลวดว่ามันใหญ่แค่ไหน ยาวแค่ไหน วิธีของผมก็คือผมจะวัดเอาอย่างนี้ครับ เผื่อ นิดหนึ่งนะฮะ เผื่อสักครึ่งเซน นะครับ นี่ผมวัดออกมาแล้วก็คือ จุดเริ่มฝั่งนี้นะฮะกับฝั่งนี้ ผมเผื่อมาอย่างละ ปกติเขาจะได้5เซนพอดี เราก็จะเอาที่5เซนครึ่งครับ นี่ครับ แล้วทีนี้ เราก็ไปตัดกระดาษมาฮะ ตัดกระดาษก็เผื่อแล้วนะฮะ เราก็เผื่อแล้วก็ได้5เซนครึ่งนี่ฮะ เพราะว่า เผื่อให้ลวดนี่มันเลยเหล็กนี้ออกไปครับ เพราะว่าไม่ให้ลวดมันชนกันนะไม่ให้ลวดชนเหล็กนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แหละ เราเตรียมแล้ว เราเตรียมไว้แล้ว เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวนี้ มัน ความกว้างของเขา อยู่ที่5 เซนครึ่งแล้วก็เรามาวัดความยาวครับทีนี้ ความยาวเราก็ด้านในนี่แหละครับ เผื่อมาสักประมาณสักครึ่งของ ร่องที่เราจะยัดลวดขดลวดเข้าไปเนี่ยฮะประมาณสักครึ่งหนึ่งก็เผื่อประมาณสัก1 เซนเหมือนกันฮะก็คือเราจะเอาที่6 เซนพอดีครับ เราเตรียมไว้แล้วครับเราก็หาแบบมา นี่ครับเราทำไว้แล้วครับ เราก็เอาลวดมา ขดเข้าไปครับ ทำวิธีหลักการง่ายๆ ตามความเข้าใจของแบบบ้านๆครับ นี่ฮะ เราก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ พอ เรา ได้ รอบมันแล้วไม่ใช่ฮะไปครับ คือเราได้ความกว้างความอะไรของ ขดลวดของเขาแล้ว เราก็นำมาบิด พอให้มันอยู่ครับ บิดเข้าไปอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็ ขึงออกอย่างนี้ฮะ แล้วก็มาทดสอบลองดูว่าเขาจะพอดีไหม ก็คือทางโรงงานของเขาเนี่ยทำมานี่เขาใช้เครื่องพันแล้วเขา พันแบบฟิตๆเราไม่สามารถที่จะทำ เหมือนเขาได้ เราต้องมา ขยายออกเพื่อว่าจะ ยัดลวดเข้าไปใน ร่องของ ฟินคอยล์นี่ฮะ จะได้เข้าง่ายๆฮะก็เอาพอประมาณไม่ใช่ว่าใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปถ้าเล็กเกินไปมันเข้าไม่ได้ถ้าใหญ่เกินไปมันก็รู้สึกว่าจะเทอะทะ นะครับเดี๋ยวไปชนโน่นชนนี่กับขอบ ที่ ตัวกบนะฮะ กบไสไม้ครับ ไม่ใช่กบ FF นะฮะ นี่ครับ พอเราทำแล้ว เรากะได้พอดีแล้วครับแล้วก็มาทำใส่แบบ เรามาใส่แบบของเรานะฮะ แบบของผมทำง่ายๆอย่างนี้ครับเนี่ยนี่คือแบบนะฮะ เป็นแผ่นไม้ล่าที่เขาลอง พันมอเตอร์นั่นแหละครับ นี่ฮะ แล้วทีนี้ รอบที่เรา นับไว้แล้วนะครับก็คือ140รอบครับ นี่นะฮะ ต่อไปเราก็มาพันครับทีนี้ ช้านิดหนึ่งครับทำคนเดียว รู้สึกจะเทอะทะนิดหนึ่งฮะ อุ้ยไปไหนละ เพื่อนช่างน่าจะเห็นเนาะ บรรยากาศครึ้มครึ้มหน่อยวันนี้ พายุเข้าครับ ไม่แน่ใจ อ๋อสิ่งพวกนี้มันไม่เกี่ยวนะฮะมองดูแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เก็บออกก่อน ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ตัวนี้ผมใส่ ทินเนอร์ไว้ฮะยูนิเทนฮะ ดื่มไม่ได้ครับดื่มแล้วชักอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็มาพันแล้วทีนี้ครับ โดยเราใช้เครื่องพันนะฮะแบบ นี้ฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนช่างมองเห็นไหม เครื่องเรามี ความผิดพลาดอยู่ในตัวเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องพันเผื่อ ปกติของเขาที่โรงงานเขาทำมา140รอบเราก็ต้องพันไปที่150 104 111รอบก็คือ100รอบ เราก็พันเผื่อไปเป็น150 50กว่าๆนะฮะ นี่ฮะเพื่อความเท่าเทียม เสร็จแล้วครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้ตัวนี้เราก็ตัดออกเลย ใช้กรรไกรตัดครับ อุ้ย จะ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ ตั้งกล้องดีๆก่อน ทำอยู่คนเดียวครับ นี่ฮะเมื่อเราพันมันแล้วจะได้อย่างนี้ครับ แล้วก็มาจำ ขดเข้า มีด้านขดเข้า อ้าวไม่ใช่ฮะต้นครับด้านต้น แล้วก็ทำ เครื่องหมายไว้หน่อย นะฮะ เพื่อจะได้จำง่ายๆฮะ เพื่อจะไม่เกิดความสับสนครับ กระดาษที่เราเตรียมมาแล้วนะฮะ เอาด้านมันเข้าในตัวมัน เข้าด้านในนะครับ เราต้องจัดหน่อยเพื่อจะยัดเข้าง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีการ ของผมนะฮะเพื่อนช่างหรือท่านอาจารย์อื่นๆก็เขาคงมีวิธีที่ดีกว่านี้ฮะต้องขออภัยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นแล้วเก่งแล้วนะฮะ ถ้าเข้ามาดูแล้วก็ขำๆล่ะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นนะครับก็นำไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพ นะครับ นะฮะนี่ก็คือ เจตนาของทางช่องเราก็ เจตนาก็คืออยากแบ่งปันล่ะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ ด้านหนึ่งผมได้ทำไว้แล้วครับ นี่ฮะ ได้ทำไว้แล้วต่อมา เราก็ เอาชุดต่อไป นะครับ ใส่เข้าไปทีนี้ โอ้ยังก่อนอีกข้างหนึ่งยังไม่ใส่เลย จิบหายแล้วเราทำไมรีบร้อนจังเลยเอาติดกาวไว้สักหน่อยครับ ติดไว้ เพื่อไม่ ให้มันกระจายออกมาอุ้ยกาวติดมือด้วย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะฮะ นี่ครับประมาณนี้ ก็ทำเพื่อ พอประมาณนะฮะเพื่อว่าให้มันไม่ให้มัน ในรูปลักษณะต้องทำให้เป็นแบนๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะยัดเข้าในร่องง่าย แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแน่นๆรัดแล้วมันกลมๆแล้วมันยัดเข้ายากครับ นี่ครับเราก็ต้องตกแต่งหน่อย พอให้มันเข้าง่ายครับ ติดกาวหน่อยครับ เป่าครับเป่าครับ เป่าลมให้กาวมันพอแห้งหน่อยไม่ใช่เป่าคาถาครับ ล้อเล่นครับ อย่างนี้ครับ แบบนี้เราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาออกไปก่อน นี่ครับ นี่เป็นการพันฟินคอยล์อะไรก็แล้วแต่นะฮะสว่านหินเจีย มอเตอร์ที่ใช้เป็นแม่เหล็ก อะไรก็แล้วแต่แบบเราจะทำอย่างนี้ครับฟินคอยล์นะฮะ ทีนี้เราก็มาจับมายัดเข้าไป ฝั่งนี้อันนี้คือด้านต้นของเขา ด้านต้นมัน ต้นของลวดนี่หันมาหาเราครับ แล้วทีนี้มาฝั่งทางนี้ ต้นมันจะอยู่ตรงข้ามกันแล้วทีนี้ นี่ครับ เราก็ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปอย่างนี้ฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ ฝั่งนี้ง่ายครับแต่ฝั่งโน้นค่อนข้างจะ ยากนิดนึง เพราะว่าเขาจะ มีการดึง เราก็ต้องดูว่า ไอ้ที่เผื่อนี่ กระดาษที่ตัดเผื่อนี่เราตัดแล้วมันพอประมาณไหม ตรงกลางไหมครับนี่ฮะ เป็นการแนะนำเพื่อน ผู้ที่เขามาเรียนรู้ใหม่หรือช่างใหม่นะฮะแต่ช่างที่เป็นช่างใหญ่ช่างมีความชำนาญอยู่แล้ว เขาไม่สนใจแล้วครับ เขาทำยัดเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้ทางช่องของเราก็อยากนำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รู้จริงๆนะฮะ เพื่อนๆที่เข้ามา เรียนรู้ใหม่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ นะฮะเราก็จัด หน่อยครับ เหล็กที่มันเลยออกมาเนี่ย เราก็หาอุปกรณ์อะไรสักอย่างนึงมากดมันเข้าไป เดี๋ยวมันจะมาชนกับลวดนะฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้เราก็จัด ให้ กระดาษมันอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็กดให้มัน ลงได้ ลึกที่สุดนะครับ หลังจากนั้น แล้วก็ตกแต่งมันหน่อย นะครับดันกดเข้ามา มือแข็งๆใครมือแข็งก็กดง่ายฮะแต่คนไม่มือไม่แข็งก็ทำยากหน่อย กดลงพื้นนี่ก็ได้ฮะแล้วเอามือดัน นี่ครับเพื่อนช่าง ประมาณนี้ครับ แล้วก็หาเชือกมา มัด เพื่อ ให้มันเวลาเรายัดทุ่นเข้ามาฮะ อย่าให้มันมาชนลวดนี่ฮะ ต้องกด ให้มันมองเห็น มองอย่างนี้ให้มันเห็น ได้ เห็นแกนเหล็กนี่ได้ชัดเลยไม่ต้องให้ ลวดนี่มันมาบังถ้าลวดมาบังแล้วเวลาเรายัดลวดเข้ามานี่ มันจะมา โดนตัวนี้ครับ เวลามันหมุนมันมาปั่นเอาลวดนี่ ถลอกปอกเปิกพังหมด นะครับ เพื่อนช่างก็นำไปต่อยอดนะครับ ผู้ที่รักในการซ่อม นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนช่าง นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็คือ ต่อสาย ต่อสายแปลงถ่านเข้ามา ตรงนี้ครับ แล้วก็มัดจัดให้เรียบร้อยก็ไป อาบ วานิช แล้วก็ พอแข็งตัวพอประมาณแล้วเราก็ค่อยไปยัด ใส่ในโครงสร้างของกบเขาครับ หรืองานที่เรา จะทำงานนั้นๆนะฮะ อะไรฮะ โอ้ นึกว่าอะไรฮะปลาครับของให้ควักเอาฮะผมไม่ควักครับ นะครับนี่ครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไป ต่อนำไปต่อยอดนะฮะสำหรับผู้ที่ เข้ามาเรียนรู้ใหม่ผู้ที่สนใจนะครับ ผู้ที่อยากเป็น อยากทำเป็น อยากแก้ปัญหา ในข้อบกพร่องของ งานที่เราจะทำนี่ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนช่าง ต่อไปผมงานต่อไปผมก็จะต่อเนี่ย นะฮะคงคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างเพื่อนเก่าเอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยครับช่างเก่านะฮะที่ผมนำเสนอไปนี่ก็ถ้าผิดพลาดก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมมีความตั้งใจว่าอยากนำเสนอจริงๆครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกคน ที่เขามาดูนะฮะมาให้กำลังใจกัน นะฮะผู้ที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามทางช่องของเราให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมจะได้นำเสนอ คลิปต่อไป มาให้เพื่อนช่างได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ โชคดีมีสุขกันทุกคนครับ สวัสดีครับ